วันมาจากประเทศญี่ปุ่นเว้ย โอละนอ ไม่ไม่เอ้ยแกไม่ไม่ไม่แกไม่แกไม่ไม่แกไม่ไม่ไม่แก mor lam เมธีก็เป็นสีใหม่ๆโอ้มือนี่คือรูปรอเด้พี่ โอ้ตีคิ้วงิกงิกวานฟ้าเหลื่อม ไปอยากเป็นเมียใหญ่ให้สั่งแต่ความดีทางว่ากี่กับไพ่รอพูดพอมอหูบ่อยรู้ถูกกังผัวสิฟังแต่ความดีบ่หาลีหาซอนไปนอน ข้าง ก็แม่ ผ่อนหน่อยหนึ่งผ่อนหน่อยหนึ่ง โอ้ยละนอ นวลนวล เออ ละแม่นว่า นอนายขัดฟังใจเบาหอยหินพันตองฟังใจเบาหอยหินพันตองว่าอยากมีเมียสอบไปลำไล่ทางเกี่ยวมีไม่เดียวก็มีแล้วอยากมีสองเป็นตานายเป็นตานายแท้นอชายเอ่ยว่าให้ชายนั้นทิมเมียเขาเก่าหลังมีนั่นละมีเท่าไรก็ให้ตั้งทิมปล่อยมาสาทั้งบุตรีทั้งบุตรตาอย่าได้มีเครื่องของเพิ่นยังว่าบ่เป็นอย่างดอกเด้น้องธรรมดาเพื่อแต่งฝ่าบอนสีผ้าแรงเอาหน้าบ่จริงฟ้านั่นล่ะนั่นล่ะฟ้านั่นล่ะฟ้าบอนสิปินดินบ่ปินไปทางไหนมีเมียหลายสิกันอาสาไปสู่ละทางสองข้างบ่ให้นั่งสองลาสองลาพันละยานาตำผู้นั้นสิคำผู้นี้สิคำผู้นั้นก็สิคำผู้นี้ก็สิคำก็สิคำไปแรงเศร้าผลวีมีนั่นล่ะมีมีถูกกำถูกกำถูกให้ถูกนำกันตลอดพื้นแพ้พันไปนุ่งถือสาด้วยสวยนั่นเด้อสวยสวยสองขับไปหน้าบังทั่วปานโอ้ยนอพี่ตลอดการก็สั่งไปทางคนคนดำให้เกิงกันถูกคำบ่คอยเฮียงเอียงหันทางกลางวันทางกลางคืนไปอยู่คมจมนินฉันเห็นดีด้วยรับรองเอาสันบ่บ่จนตายก็หลอดจะฝันพอต่อซ้ำสาย ถึงแม่นดีเลยหายก็อย่าปล่อยเมียมาขันบ่ป้าเมียชมอย่าสมก็ต้องเบาเศร้าสะเด้อทางอายมันอยากไอเท่าเจนี่คุณพี่เมียตัวมีแท้ๆไปหายิ้มใส่ผู้สาวแนวนั้นละแนวนั้นบ่เป็นกาวอย่างงุมโหโซคุยมันโหลดคุยหูคนเบื่อปานกินงวนบ่สมควรทางเจ้าหาทำงานบ้านซองโอ้ยนอพี่หาเงินทองถ้าใส่ไปไปใส่ครอบครัวแม่นนั่นละแม่นไผสีอยากหัวเอาแนวไม่มาหลายเป็นนั่นเด้อเป็นอบายยามุกส่วนสิจุ่มหรือลมนาเกรงหีมันเสียบ้าเจ้าลมโอ้ยเมียไปเอาเงินน้ำเพิ่นได้แม่ เพิ่นให้คู่กัน หัวเงินเมียนจอน้อยละเขาขาดแรงน้อยละเก่งขาดหมอไปขอบ้านเพิ่นกินน้อยนั่นละน้อยละส่งขาดกินผู้เยี่ยมเยี่ยงจำหำเหลือแต่เป็น mor lam สื่อเสียงเพียงฝ่าพันละยาได้อึดเขาบูตาได้อึดนุงน้อยเด้อพี่น้อยละหาบกะตอนน้อยละคอนกะไตคอนกะไตไปหาได้เดียวหัวเดี๋ยวนี้ฉันพบพอเงินบ่ทอเทียงนาทั้งบากผู้หามันลดหาลำกินดอกเจียวลิ้นสาวน้อยสาวน้อยขันบ่ฟังความข่อยยังกระจุนคนกำโอ้ยนอพี่พัวรถปิ่น mor lam ให้ไทยบ้านเบาปืนไปไอ้ปนคนควรคิดซะเท่าพอคิดซะเท่าพี่คิดซะให้ที่ถวนอย่าเห็นส่วนแต่ราคาตันหาผ้าเอาจนอยู่สะเบียงเฮียงเราขอตัวเด้อคนเฒ่าผู้ขอสอนบึงเฮียลังเถื่อเฒ่าแก่แล้วความรู้สิบ่ไหลคิดนั่นเด้อคิดบังสองลูกอายสิบ่ในกระทึกทองคิดนั่นเด้อคิดบังของผัวเมียเหตุเขาเฮาคอยสมมติว่าคันเจ้ามีเมียแล้วเจ้ามีเมียแล้วเจ้าไปเอาเมียน้อยมันผิดใจเมียใหญ่ เมียใหญ่ละปันใดชายเอ่ยสมมติว่ามุข่อยเอาผัวไม่สิบ่สูญขึ้นหน้าเพราะปานฟ้าพากะมองเจ้าต้องลองต้องลองคิดอยากมีเมียสองบ่ยานบ้านเขานายบ่นอชายเอ่ยเห็นเขามีเมียหลายเมียหลายหลดกระดือกระดืนกระดือกระดืนประดูบืนเบาตัวเจ้าโคโล โคโลอันแนวหัวโปโปมาคือคอนตอกซิวคอนคอนตอกซิวเฮ็ดนาหิวมิวติวสามมือกะบอเงยเจ้าเปยเลยเปยเลยปักเสียงหัวเตยสามมือกะบ่ตื่นสิบมือกะบ่ตื่นสิบห้ามือกะบ่ตื่นยี่สิบกะบ่ตื่นกะบ่ตื่นสามสิบกะบ่ตื่นบืนเสเขาเป็นเงียงผู้ทั้งไตบ่แข็ง บ่แข็งไอ้ทั้งไตบ่แข็งอ่อนแอแหละบักหาคอยแล้ว เอาข่อยว่าแท่นแม่ข่อยดิ
มันคือเบาถือแต่เดี๋ยวนี้ ที่บ่แล้วจังไหนมันหนาวไม่แห้งมันก็เข้าเบ้าบ่จะตัวน้องแม่ แม่นบ่พอ ไอ้กำลังย่ำฮ้อนมึงซะแล้ว
ห้ามพอซ้ายห้ามเอาเมียหลายคนมีเมียหนึ่งก็อย่าอยากมีเมียสอง กันมีเมียสองก็อย่าอยากมีเมียสามเด้อพอเด้อกันมีเมียสามก็อย่าล่ำใส่สีตีให้ดมอยู่สู่มือโอ้ยปานนั่นก็บ่สมที่ม่วนพอซ้ายแม่นบ่พอ สมมุติว่า สมมุติว่าข่อยนี่ เป็นเมียเจ้าที่ข่อยเว้าวังหันนี่ เออบัดลงท้ายข่อยก็เลยอ่อนแอแลบักหาข่อยแล้ว เอ้ยก็รอดาละเนาะ เอาละบัดนี้ก่อนสิไปสิมาสิเว้าเรื่องเขาเอาผัวเฒ่ามันมีดีอยู่แปดอย่างแม่มอบหน้าที่ให้เด้แม่เมื่อยกับพักผ่อนจิบน้ำจิบ กาแฟไปสะก่อนบัดนี้หน้าที่ลูก ซอยแม่ไปแม่ก็สิขึ้นมาคือเก่านั่นละบ่ต้องห่วงเด้อพอเด้อ เออเอากาแฟมาเด้อจักนั่นเนี่ยการน้ำฮ้อนหมู่นั่นล่ะมื้ออื่นก็สิได้ไปงานต่ออยู่ เอาละบัดนี้ก่อนสิไปสิมาสิเบ้าเรื่องว่าเขาเอาผัวเฒ่ามันมีดีอยู่แปดอย่าง อย่างหนึ่งนั้นรู้จักกิจการงานให้หน้าตาการู้จักถังจักปั้นขั้นคู่และถังป่าเคยทำมาตั้งแต่น้อยคือสิรู้ละเอียดดีอย่างที่สองรู้จักกิจหน้าที่การประกอบครัวเรือนเป็นดงเบียนหรือคู่รอบไส้ไหมดงกุ้งหรือลอลาในไหมเลงคือสิดูมันสั่งเคยแล้วตั้งแต่ดนอย่างที่สามรู้จักขุดจักคนหัวให้หน้าสุมซุ่มบักเขือบักพริกฟักแฟงแต่งเตาบัดเทื่อเอาสาวอุสาไปแล้วบ่อยนั่งอดอยากอย่างที่สี่รู้จักถังถากไม่ไปไว้ถ้าเหตุเฮือนอย่างที่หาคือสิรู้ละเอียดเพียนบ่อยแม่อีนางสอนอย่างที่หาคือสิรู้ละเอียดเพียนบ่อยบ่อยอีนางสอนถึงยามกินยามนอนบ่ลำไล่หลายครั้งแนวกำลังคนเฒ่าเอาที่เดียวแต่หัวคำบ่มันคำบ่มันงุมกวนกลเด็กเขิกนอนอย่างที่หกคือสิสอนในนางลูกประเพณีพ่อแม่เฒ่าแก่สอนไว้แล้วคือสิลูกผู้สุอันอย่างที่เกตว่านั้นเปรียบคือดังอีตาพามปฏิบัติแลง่ายบอกสอนเมียน้อยแนวหักเอาผัวเฒ่า แรงง่ายหักใส่ง่าย แรงง่ายบ่อยเตียงไว้ผัวเฒ่าแลนต่างอย่างที่แปดอย่างสุดท้ายปาเทือเอาไปแล้วมุ่นมั่งสิมีมากพอจะมุ่นหลายบ่พอ เอากับลูกบ่พอกันมุ่นหลาย <laughs> ว้ายเฮ้ยว่าสัญญานั่นมามาอ่านกินจอได้เอียนี่สิว่าเนาะแม่ โอ้ยขันงัวหลายข่อยบ่เอาอายข่อยข้านเกี่ยวหญ้า <laughs> อย่างที่แปดอย่างสุดท้ายบาดเทือเอาไปแล้วมุ่นมั่งสิมีมากของประเทศไปให้คือสิได้ดอกอังเฮือนเกียนเรือลอหัวควายก็เต็มคอสองสามปีพี่ผู้เฒ่าเพิ่นกะมอยตายจอยจากอีนางรูปและลางอุสานางบ่เหี่ยวพ่อปานใด โอ้ยบ้านนี้ใจเป็นใจดีเนาะ นี่แต่ผู้ใจดีไก่สี่ปีไม่เท่าใดแห่งใจดี อีแม่สามสี่คนมาคือหิวกะตาหมากแต่แม่สิพากันเมื่อบ่ หนาวบ่เอาไปแม่เฮานำเด้อมาหาเงินคือกันได้บ่แม่นมาหาแนวมอน อย่างที่แปดบัดเทื่อเอาไปแล้วมุนมั่งสีมีมาของเพิ่นเฮ็ดไว้ให้คือสีได้ดอกอังเฮือนเกียนเรือลอหัวควายกะเต็มคอสองสามปีพี่ผู้เฒ่าเพิ่นกะมอยไต่ต่อยจากอีนางรูปและลางอุสานางบ่เหี่ยวพ่อปานใดบาดพี่ไส้ตายไปห่างอุสาบ่ท่านเฒ่าอุสานางสนุกลำหาเอาเงินมาใส่สนุกไปหาเลือกเอาผัวมานอนซ้อนได้หกคนเจ็ดคน ได้หกคนเจ็ดคนรูปร่างโอ้ยน้องก็ได้เนาะมันเปืน ได้หกคนเจ็ดคนรูปร่างยังดีอยู่อยากได้แต่ผู้เฒ่าๆมานอนเบาจังมันเอา เอามาผัวเฒ่าบ้านนี่ จังหน่อยสิให้ว่าเอาเมียเฒ่า เอาเมียเฒ่าก็มีดีอยู่แปดอย่างคือกันเด้อเมียที่เด้อ แม่นว่าน้อนายขัดฟังเด้อไทยไทยเฮารุ่นเก่าฟังเด้อไทยไทยเฮารุ่นเก่าในมือนี่มาจิตมาผู้เฒ่ามากผู้เฒ่าบ่คือจีเขาหลังในมือนี่หนูจิตมาผู้เฒ่าโอ้ยมากผู้เฒ่าต่างเก่าบ่คือหลังผัวบ่ซุมมาฟังนางสายใหญ่หันห้องนั่นเด้อน้องกะบานตาเสื่อนยืนมองแลสองมองเด้อพี่มองเห็นซุมผู้เฒ่าเสียมาเบาเราอ่อยผู้สานางบ่แม่นสาวซ้ำน้อยซ้ำน้อยเนื้อบ่อ่อนคือซ้ำเลียนบ่สมศักดิ์ศรีละคอแปงแข็งเลียงไปเป็นเมียน้อยนอนน้ำสีใดบ่นี่คุณพี่เป็นเมียน้อยนอนน้ำสีใดบ่โอ้ยนอพี่หรือยันเสียย่อพอลอยเข้าคิงเอาไปแล้วบ่สมแนวคิดว่าย้อมไม่ตีให้ข้าผู้ป่ามังห่างกันทุกสิ่งสันทุกสิ่งสันละผู้ทุกสิ่งสันละขันลับรองตัวการครอบครัวเมียหลวงบ่ได้เครื่องคำหอนพี่ชายเอ้ยชายเอ้ยแต่ว่าย้ำนอนนานนอนนั่นต้องนอนน้ำฉันมากบ่อยขาดปักไตขึ้นเก่ากะเสียวกะเสียวขึ้นเก่ากะเสียว อาจัดให้เราเด้อสำหรับเงินสองร้อยผู้ขอมักผัวเฒ่าคือสิแม่นก่อนนี่ล่ะเนาะพอเนาะผัวเฒ่าเนาะ บ้านนี้สิเว้าเรื่องเจ้าของได้มาล่ำน้ำเมียมื้อนี้เป็นแม่ห่างได้หมอลำเมธีข่อยมื้อนี้เจ้าว่าดีบ่เป็นแม่ห่าง เป็นแม่ห่างกับบ่ห่างคือเขืองเด้อ อะละบัดนี้ก่อนสิไปสิมาบางหันเว้าเรื่องเอาผัวเฒ่ามีดีอยู่แปดอย่าง บัดนี้สิขอรายงานตัวจักหน่อยบ้านอยู่นอนมื้อนี้บุญหลายสายยาวติดต่อยหอยตามแม่คู่มาการลองการล่ำมื้อนี้ขาตกปกพ่องมองใดหวังว่าพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาคงเสอภัยบางเล็กบางน้อยหมอลำมีกสิทธิ์คนละคู่จีกระปูคนละของถือของคนละเหี่ยแหบ่คือสะดุงกระบุงนั่นต่างกระเซอสีตีนยำลูพาดนักปาดยำลูหลงหงคำยำถูกบวงคุ้ยบักเท่าตีนไทยสิบ่สิไปซ่าหยังในซ้ำคนยางสองขาตั้งแต่คุ้ยเทนาสี่ขาก็ยังลงผัวเมียโค้มกันแล้วแทงลงก็ยังปืน เมียบ่จับใส่ให้บ่มีหูหอมสีแทงบาดว่าแทงเมียแล้วเอวเมียบ่หอนใส่ค่อยมาไหลลงเสเป็นโอ้ยง้อเงียนก็ว่าตา ย เว้าไปสารพอออกตัวไว้จักหน่อยมือนี่ผู้น้อยคอยไปคอยมาเนาะ เอาละบัดนี้ก่อนสิไปสิมาสิเว้าเรื่องสาเหตุ mor lam อุษานี่เป็นแม่ห้างผัวห้างไล่ไปฟังเบิ่งสะก่อน เจ้าก็เป็นพ่อห้างบ่ บ้านห้างจักมือเหรอเจ้า โอ้ยห้างสามมือลงไปห้างสามปีแล้ว เออแม่ห้างได้เนี่ย
ไปบ่แม่นมันตัดเบิดละติ
ว้าย จักแล้วข่อยก็บ่รู้คือกัน ใส่ เอาผู้ฟังกับห้างคือกันบ่ ปาดให้มันมีแต่แม่ห้างซะ นั่งอยู่นี่เป็นแม่ห้างบ่กันเนี่ย
ทั้งกับพี่บ่ห้างดอกครับแต่ว่าทั้งพี่หมาย <laughs> ผัวบ่มีเพราะว่าผัวกินปลาทูหนึ่งตาย
เอาละก่อนสิไปสิมาสิเว้าเรื่องสาเหตุ mor lam อุษานี่เป็นแม่ห้างผัวห้างไล่ไปฟังเบิ่งสะก่อน mor lam อุษานี่นะฉายาเขาว่าเป็นแม่ห้างกันเป็นแม่ห้างคือข่อยเจ้าก็อย่าเฝ้าคิดใส่คือสีงางดอกใส่ไว้ ลำใส่กันมือนี่เจ้าก็อย่าเฝ้าคิดใส่ข่อยแนวนั้นแนวนี้ให้ฟังข่อยลำก่อน ตีมองใดตีน้องบอนใด ลดเอโคจังหน่อยตีบอนใดลำใส่กันมือนี้ตีน้องบอนใดตีว่า mor lam อุษานี่เท่าแต่ปูญาเจ้าแห่งเท่ายังเอาไว้ดอกอยู่เฮือนแม่นบ่พอปู ตีบอนใดตีน้องบอนใด ตีว่า mor lam อุษานี่เป็นแม่ห้างขั้นเป็นแม่ห้างคือข่อยย่านยางกลข่อยบ่เหนียวกลับขึ้นเมื่อหอดบานข่อยสิไปหาเขียวเอายางให้เอายางคอยเอาหอดยางกล้วยพุ่นละ เอายางให้เอายางคอยเอามาต่อยเสดากเจ้าเอามาต่อยเสดากข่อยให้เหนียวติงหอดไข่หำ เอาเอาบ่แมว เอาเนาะ ตีบอนใดตีน้องบอนใด ตีบอนใดตีน้องบอนใด ตีว่า mor lam อุษานี่เท่าเอาผัวโดนยันมันลายเท่าจะได้เป็นตาหักคืออย่างเนี่ยเห็นบ่ เฮ้ยนั่นเห็นบ่ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเฒ่าเด้อจับมือเนี่ยบ้าคนจะได้มามือเย็นจ่อยจ่อยเลยฮะคนเลย บ่ย่องพะนะ
โอ้ก็อยากมีหีเด้เนาะ
จังน้อยเอาไม่อีกในเด้อเฒ่าเด้อ
โล
ใส่ละไปทางไหนละประตูนั่นจะเฝ้าเมื่อเด้อเฒ่าเด้อสิเฮ็ดอันนึงอันน้อยเบิ่ง ตีบอนใดตีน้องบอนใดตีว่า mor lam อุสานี่เฒ่าเอาผัวโดนยันมันลายอย่าตีน้องทอเด้อชาย mor lam อุสานี่เป็นแม่ห้างเป็นแม่ห้างมันกะบ่พังคือสางแสงห้างทอได้ผัดแหงยุ่มมันเหนียวแน่นกว่าผู้สาว ดากเด้นั่นดากเด้ออย่ามาไก่เด้อไก่ทางนี้ละตายเด้ตายได้ง่ายๆเด้เอารายงานตัวจะน้อยบักลาบัดนี้จ้า โอ้สมกับขี่รถด่วนมาอยู่หมอนี่ เอาดีๆบักลาปีใหม่เหรอแม่เฮาเสโบนัส แม่นว่า นอนายคันถูกมือนี่ถูกมือนี่อุตสาเป็นละแม่ห้างพอห่างไล่ป่าเป็นแม่ห้างพอห่างไล่ป่าเกิดพี่ใจอะไรลาห่างไกลอะไรห่างลังเถื่อเมียไปหาลำไม่ผู้เลี้ยงลูกถ้าผู้ทางบ้านอยู่คอยเบานั่นเด้อเบาก็พอมักน้อยนั่นเด้อเบาก็พอมักน้อยมักน้อยคอนสิออกไปลำคำได้ดีได้งามก็ว่าไปเบิดแล้วก็บ่ได้พิใจแล้วผู้แนวได้ตุก โอ้ยนอแม่ปิ่นพอหากเมียแพงหักกันมาแต่เขาปกความสมบ่มีอุตสาหนางเป็นแม่ห่างครั้งนี้ครั้งนี้เป็นน้ำวางซาตาเสียว่าผัวข่อยบ่หาเสียว่าเมียละบ่สั่งนำกันบ่แม่นโอ้ยนอแม่เพิ่นว่าขาดแต่แทนแต่แทนเพิ่นว่าแน่นแต่ไว้จังจำได้ห่างกันสาวนางนวงบ่อยากห่างดอกเด้ออายเด้ออายเป็นน้ำวางมาถึงเป็นน้ำสายสัวสากยองกันได้เป็นนางโชคสร้างลางผู้ซาตาสร้างลางโชคสร้างลางผู้ซาตาสร้างลางอุสาเป็นแม่ห่างผัวสอนบ่มีห่างห่างนี้ห่างห่างนี้ก็บ่ได้ไล่ผัวหนีหรือเขาตีว่าหนูเป็น mor lam บ่อยู่น้ำก็เป็นใดเมียไปลำเลี้ยงคืนก็มาบ่ทันใดหาเงินเลี้ยงลูกซอยผัวมันบ่อยบ่ได้ตีหนีซ้ำว่าก็เป็นละโอ้ยชายเอ้ยชายเอ้ยโอ้ยชายเอ้ยบ่ได้ปราศจากเป็นเป็นน้ำบางมาถึงเป็นนั่นเด้อเป็นน้ำสายสัวสากจองกันได้เป็นนางโชคสร้างลางผู้ซาตาสร้างลางโชคสร้างลางผู้ซาตาสร้างลางอุสาเป็นแม่ห่างผัวสอนบ่มีห่างห่างนี้ห่างห่างนี้มันบ่ห่างคือเขิงห่างบ่มีพันธะคอยป่ามากะยังใดพี่ชายเอ้ยชายเอ้ยคันพ่อใจเอาบ่ เอาบ่ป่ามาเจ้าเอาบ่หรือเสียลอยเต่าน้อยหิวน้ำบ่ได้กิน สามเผ่านี่บ่แม่นเป็นหนีบ่น้อมาคือคำข้างเบิ่งคักแท้น้อ เอาก่อนสิลงให้เกี่ยวซะก่อนได้แม่เด้อมันสิปีไหม
เกี่ยวเกี่ยวพวกผู้เฒ่าอยู่รอนหน้าห้านนี่บ่ เก่งใจแม่เนี่ยเด้อ คันสร้างแม่นั่น ยิ่งเอาโลดยามาขี่ใส่หัวใจแม่เด้อแถวนี้
โอ้ย ฟังเนี่ยละดิมว่ามันเถ่าซื่อๆบ่แม่นตัวนี่ เถ่ามีหัวใจตัวนี้ เอาน้ำกันละแม่หักไม่สั่นไม่เง่าเอา มักผู้ใดก็สิเอาโลดเฮามื้อนี้แต่ว่าอย่ามักผู้เดียวกันเด้อ แม่นว่านอนายกันมือหนึ่งเด้อมือหนึ่งเด้อมือหนึ่งภาษาบางแกงเขาอ่านขันคอนตุนนางนตะแกงจิตผู้หำให้ตั้ง หัวใจเป็นโยนอินโนนอินอยู่คือหูขีดเดหน้ามอมสู่ตะแคงความเตาไงมือหนึ่งเด้อมือหนึ่งเด้อมือนึกคิดหอดอายหอดอายนอนนางบ่เป็นสุขทรมานต้นถูกเมื่อยมาโนในเหนือเลี้ยวไปเหนือหรือไต หรือไตคือจังไก่กินปินละแท้หนอคนเอ่ยคือจะมีอินสิบ่คล้องเนื้อว่าสิเห็นสร้างเลปราศจากเป็นว่าสิห่างห้ามกันสร้างเลปราศจากเป็นว่าสิห่างห้ามกันวาสนาพลาพันเหนียวบอนพยินไทยไปละอยู่ใสหรือพี่หรือพี่คนดีบ่เห็นข่าวนกกะเบ้าหามองกะนิ่งน้องแน่บ่นอรอไปดนสิว่าเท่ารอไปดนสิว่าเท่าเอาบ่ก็บอกแน่รอไปดนสิว่าแก สิว่าแกตีบ่นั่นบ่นี่หรือคุณพี่สิบ่เอามีอันหนึ่งเด้อมือนึกคิดหอดเจ้า หอดเจ้าเป็นสว่างวางวิ่งเป็นมาลงตรงเต็งวิ่งเดือสะบอยหลงเป็นมาลึงตึงเต็นสักกะเส้นมอยละแมงลูกเด้อพี่ลูกมา แม่นเหล่าขึ้นแม่นหยังละเท่านั่น โอ้น้ำห้อนบอกโอ้ยฟอนหลายจนได้กินน้ำห้อนเนาะหาขัวคนเลย มือหนึ่ง เป็นสว่างว่างวิ่งเป็นมาลงตรงเต็งวิ่งเป็นสบอยหลุมบอยหลุมเป็นมาลึงตึงเต็นสากกะเส้นมวยละแมงลูกเด้อพี่ลูกมาลองห้องเห็นเจ้าเสลมเต่าลงคิดเห็นบัวดอกอมลมเป่ามากายเกือบแม่ไตมื่นเมาเมื่อยมโนพ่อมอยพ่อเมื่อเดือนสามก้อยสาลิกายังมุงเสียงโลกโกดปูดพงกลางหนาวนี้นั้นอีนางขึ้นโหกันปลานยางทางเดินนกนั้นเดินนกเข้าคู่กูกันละหัวมาค้อนเคียงกูพ่อเป็นกูละเข้านี่บ่มีผัวซ้อนบอนนี่คุณพี่นอนก็นอนบ่ได้พอปั่นไม่ทางตาสาวอุสาหนูอุสาก็เลยตั้งตัวหน้าทำท่าเสียหาไซมันละสิหลายหัวเมืองซ้ำแบบบ่มีงอแมนไปนอเป็นเพื่อนเดินทางบ่มีบาเตรียมนั่นเด้อเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าพอแล้วย่างไปแต่ที่แรกบ่ได้ไปบึงเมืองอุดรบ่นั่นเด้อบ่เห็นคนหัวงอนดังใช่อยากอายหน้าเลยอดสาเลยอดกำเสียงอาแคมเขาใส่เอาข่อยเศร้าล่ำเด้อบาน เพิ่นว่าแนวใด หยุดหยุดซะก่อนบักลาหยุดซะก่อน
อย่าเพราะว่าที่หลังดังกว่า ขอบคุณเด้อคุณหำน้ำโศกวะนี่
ไม่ เว่าแนวนั้นข่อยก็เศร้าล่ำตัวแล้วกันว่าจะ <laughs> โอ้หมอนี่มันคือเข่าข้างเดียวกันแต่ฮะ เพิ่นขอหยังเจ้า
เราแต่ฟังกันปรากฏใจคิดหอดสองเพลงเดี๋ยวได้สิจัดให้เด้อย่าไอ้คุยเสียงเด้อ
โอ้มาแต่ใส่มาเงินหลายแต่หมอเนี่ย คือจังไก่กินปินละแต่นอคนเอ่ยคือจะมีอิ่มสิบ่ห้องเนื้อว่าสิเห็นสร้างแลปัสจากเป็นว่าเสียห่างห้ามกันวาสนาพลาพันเหนียวบอนพระอินทร์ไทยไปละยุใสหรือพี่หรือพี่คนที่บ่เห็นข่าวนกกะเบ้าหำห้องขนิ่งน้องแห่บ่นอรอไปดนสิว่าเท่ารอไปดนสิว่าเท่าเอาบ่เอากระบอกแน่รอไปดนสิว่าแก สิว่าแกตีบ่นั่นบ่นี่แล้วคุณพี่สิบ่เอาเมื่อหนึ่งเดิมเมื่อนึงคิดหอดเจ้า หอเจ้าเป็นสว่างวางวิ่งเป็นมาลงตรงเต็งวิ่งเวียนสบอยหลมเป็นมาลึงตึงเต้นสากกะเส้นมวยละแมงลูกเด้อพี่ลูกปะลองงองแห่งเจ้าเสลงเต่าลงคิดเห็นผัวดอกอมลมเป่ามากายเกลือไปไตมึนเมาเมื่อยมโนพ่อหมอยพ่อเมื่อเดือนสามคอยสาธิกายังมงเสียงโนโกดปวดปงกลางหนาวนี้นั้นอีนางขึ้นโคขันพลานยางทางเดินนกนั้นเดินนกเขาคู่กูขันละหัวมาค้อนเคียงกูพ่อปันกูละเขานี่บ่มีผัวซ่อนบอนหวยนอพี่นอนกะนอนบ่ได้พอปั่นไม่ทางตาสาวอุสาหูอุสาก็เลยตั้งตัวหน้าทำท่าเสียใจมันละเสียหลายหัวเมืองซ้ำได้บ่มีงอแม่นไปนอเป็นเพื่อนเดินทางบ่มีว่าหวยนอพี่เตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าพ่อแล้วย่างไปแต่ที่แรกก็ได้ไปเบิ่งเมืองอุดรบ่นั่นละบ่เห็นคนหัวงอนดังใจยากไอหนาเลยอดสาเลยอดกำเสียงอาเข้มเขาใส่จักว่าแม่นละผู้ใดงวกนะมาบ่แม่นพี่นี่สำบ่สั่งเลยเบิดแล้วเจยหวกสองมองหาเบิดแล้วเจยหวกสองมองหาจนว่าตาเสียเสียแต่สองมองหาพี่คนละผู้ดีของน้องไปทางอะไรคิดว่าน้อยนั่นละเขาซาวาลำอยู่แถวแถบน้ำลำกำแม่คงเขาว่าอยู่เรียบทรงริมฝั่งน้องคายยายไปหาลำพ้นพิสัยรอกงลงไต ลงไตอีนางไปหาอายเบิ่งการป่าขาดได้ยินทานทาดน้ำตุ่นแกงแกงหินไปละตลอดนอสิ้นเปิดป้องห้องหิวอุซาไปหาลอซองดูเบิดเจียงได้ยินเด้อได้ยินเสียงเขาเตยลำของลือลองอีกอย่างหนึ่งมองไปใส่กะบ่พอเห็นหน้าบาพิไสออกจากกันแล้วก็ย้ายตัดใส่เมืองอุดรยังเด้อพอยังบ่นอนเศร้าผากลวงไก่ไปนาเพราะไปหาตั้งกำจากอุดรขอนแก่นขอนจะรถไฟเล่นไล่ไล่ไก่ย่อยหวยหาน้องบ่รอกะน้องบ่ซาจิตบ่เสียนสายแต่ไหนก็ตายกันว่าแต่ท่านตัวอายรถไฟไก่ไปกับพี่นางลำเนินใส่จากผู้ใดลูกขึ้นยืนจ้องสองทางเจ้านั้นเด้อเจ้าผู้ยอดซอฟ้า ซอฟ้าบ่ชิดว่าสิเห็นเลยสันละที่ไว้สองเฮาบ่ชิดเห็นกันตีนางคิดเห็นตนพี่บ่มีวันเว้นวางขันพี่ใดกับนาง กับนางมีความสุขลาบลื่นอยากดึงถืนแก้วแก้วอยากดึงถืนแก้วสีนานวลมวนใบสาก่อน ทอนี้นา
อ่าสวดให้หมอลำอุษาลมหวนนะครับ สาวเสียงดี ฉายาหีทอเขียงมา เขียงยังสิบ่เขียงไงเขียง ปวดอยู่ เขียงสร้อยซ่าพอ <laughs> ว่าเป็นเขียงฟักเป็ดดอกเขียงสร้อยซ่า